นะครับวันนี้เราจะมาเล่น หยอดเราป้ามีเกมมาให้ลูกๆเล่นนะครับ สนุกกันวันนี้อุ้ยน้ำน้ำกระเพื่อม
วัวแอะแอะแอะ
คือการหยอดเหรียญนะครับสลับกันใครทำน้ำล้นออกจากแก้วคนนั้น คนนั้นโดนทำโทษมา
โทษอะไรอ่ะ
มาต่อแถว ต่อแถวตามมาต่อแถว
นึกก่อน
ห้ามโดนโฟมห้ามโดนโฟม อาตุนหยอดก่อน ค่อยๆหยอดแล้วแต่อ่าตัง
เย้
เดี๋ยวนะว่า
ไปต่อใหม่เลย ที่เหลือสาม
อ่าตาตุน
ที่เหลือหนึ่ง
อ้าวตาตัง
อุ้ย วัดเหลือศูนย์
เดี๋ยวตาฟ้า
มาใหม่เล่น เอา หวานเจี๊ยบ หวาน ตู่ แบบพี่อยู่นี่ก่อน
แม่งมันปิ่นแล้ว
โอ้ เจ๋เลย
อย่าโดนโฟมตังอย่าโดนโฟม
ที่เหลือหนึ่ง ไปต่อกับตุนเลยหนูก่อนนะ
ตาฟ้า
พี่เหลือหนึ่ง ดูดิ มือชนะเหรอ อุ้ย เฮ้ย
โอ้ยตุนนั่งยอนเลยว่ะ
เฮ้ยไม่มีใครแพ้เลย
อุ้ยหมดยังเหรียญหมดยัง
หมดแล้ว
โอเคป้ามีเหรียญอีก
ขโมยไม่ใส่
ไม่ขโมยอย่าพูดขโมยไม่ได้นะใช้คำว่ายืม
ไม่ได้ยืมบ้างไงไม่ตาย ไม่ตายดู เฮ้ยฟ้าน้ำมันอยู่ใกล้ตรงแบบขอบเลยอ่ะ
อ่าตาตุนอย่าโดนโฟม
อุ้ย ป้าน้ำมันแทบตีหนู ไม่ได้ตังสวย เฮ้ย
เฮ้ย
ป้ามัน
เฮ้ย
อ่าตาตัง
มันเลย ยา
ห้ามโดนโฟมนะ
มันใหญ่
ป้าเสียแผนอย่าโดนโฟมนะ
ไม่ได้เดิน เอาดีสองเก้าเอาดีบ้านละดีหนึ่งล้านวิ
เอา
อู้
วายตุนแพ้
อ้า
ตุนโดนทำโทษนะครับผมโอ้โหตุนทำน้ำหก อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่